เมื่อผมขาดอีก สิบเก้า แต้ม จะขึ้น Elite Heroic จะเป็นยังไง จะอาถรรพ์หรือเปล่า ไปรับชมพร้อมกัน เริ่มต้นด้วยเกมแรก ผมก็ได้ทำการวิ่งขึ้นเขา และในขณะนั้นเองก็ได้มีชายคนหนึ่งส่งลูกกระสุนมาทำให้ผมนั้นเจ็บหนัก และต่อมาหลังจากที่ผมพันยาเสร็จ เขาก็ได้ส่งลูกกระสุนมาให้ผมอีกแล้วครับ และในขณะนี้เอง ผมก็ไม่ได้เจ็บอะไรมาก ผมก็เลยชัก อาร์ พี จี ขึ้นมา ยิงไปให้เขา และผมก็ได้ยิงเขาไป โอ้โห พี่แปลเป็นฮีโร่ได้ไง โคตรจะอึดเลยครับ และผมก็ได้วิ่งลงมาเพื่อที่จะทำการชาร์จเขา แต่ดูเหมือนว่าแผนของผมจะไม่ได้ผล เพราะเขานั้นรู้ตัวทัน ผมจึงได้เอาแม็กชาร์จเขาขึ้นไป จนทำให้เขานั้นบาดเจ็บหนักจนต้องวิ่งขึ้นบ้าน L กันเลยละครับ และผมก็ได้มารอเขาที่ข้างๆบ้าน และหลังจากนั้นผมก็ได้วิ่งไปที่ข้างๆบ้าน เพื่อที่จะทำการกระโดดยางขึ้นไปชาร์จเขา แต่ในขณะนั้นเอง เขาก็ได้ทำการรู้ตัวทัน จนทำให้ผมนั้นต้องหลบต่อ และเขาก็ได้ทำการกระโดดลงมายิงผม และก็ตายไปในที่สุด แต่ก็ยังดีที่คนอย่างผมมีแต้มป้องกันทำให้แรงของผมนั้นไม่ลด ไปเลยกันต่อในเกมที่สอง เริ่มมาในเกมที่สอง ผมก็ได้ยินเสียงคนขับรถ ซึ่งน่าจะเป็นพวกเด็กแว้นที่อยู่ข้างๆบ้านผม และในขณะที่ผมกำลังจะตามล่าเด็กแว้นคนนั้น ก็ได้มีชายปริศนาคนหนึ่งส่งลูกกระสุนมาให้ผม จนทำให้ผมเกือบตาย และผมก็ได้ส่งความรักของผมสวนกลับไปให้เขา และเขาก็เจ็บอยู่เหมือนกัน และหลังจากที่ผมพันยาเสร็จแล้ว ผมก็ได้ออกมาสู้รบต่อ ซึ่งผมก็ได้เอากระสุนปืน อาร์ พี จี ยิงไปที่ไอวอลของเขา จนทำให้ไอวอลของเขานั้นเกือบแตก และผมก็ได้ทำการเอาสกานั้นเจาะไปที่ไอวอลของเขาต่อ จนทำให้เขาโผล่มาสแนปยิงผม แต่ผมก็หลบไว้ได้ แล้วก็สวนกลับ จนเขาหัวโยกไปเฝ้ายมบาลเลยครับ ต่อมาผมก็ได้เห็นชายคนหนึ่งที่กำลังวิ่งหนี และผมก็ได้ส่งเขาไปเฝ้ายมบาล ในขณะที่ผมกำลังนั่งซุ่มอยู่บนหิน ผมก็ได้เห็นผู้ชายคนหนึ่งที่นั่งย่องๆอยู่บนบ้านแอล ผมจึงกำลังจะส่งเขาไปเฝ้ายมบาล แต่ก็ได้มีชายคนหนึ่งมายิงผมซะก่อน ผมจึงได้ไปหลบหลังไอวอล แต่เขาก็ได้ส่งลูกมะนาวมาให้ผม จนทำให้ผมต้องวิ่งไปตั้งไอวอลอีกที่เลยล่ะครับ แล้วผมก็ได้วิ่งออกมารอเขา แต่เขาก็ไม่โผล่มาให้ผมเห็น ผมจึงได้ทำการวิ่งไปที่หลัง airdrop และหลังจากที่ผมวิ่งมาหลบอยู่หลัง airdrop แล้ว ผู้ชายคนนี้เขาก็ได้โผล่มาให้ผมเห็น และผมนั้นก็ได้ทำการยืนรอเขา และผมก็ได้ทำการเปลี่ยนปืนเป็นปืน เอ็ม เจ็ดสิบเก้า และผมก็ได้ทำการส่งลูกกระสุน เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ไปให้เขา แต่เขาก็ไม่ตายทั้งที่ damage มันตั้ง สองร้อยยี่สิบห้า และผมก็ทำการส่งลูกกระสุนไปอีกลูก แต่เขาก็ได้เปิดวงสีม่วงๆและเขาก็ได้อยู่ใน ice wall ผมที่กำลังเล็งอยู่ ผมก็ได้ทำการส่งไปอีกลูก แต่มันก็ไม่โดน และวงก็ได้ทำการบีบหาผมแล้ว ผมจึงต้องเปลี่ยนปืนเป็นทอก้อน แล้วก็ได้วิ่งมาหลบหลังต้นไม้ต้นหนึ่ง ที่คาดการณ์ว่าน่าจะเป็นต้นสักต้นใหญ่ และผมก็ได้ยืนรอเขา และผมก็ได้เหลือบไปเห็นโป้งของเขาโผล่ออกมา ผมจึงทำการสะกิด แล้วเขาก็ได้โผล่มาอีกฝั่ง ผมก็ได้ทำการ ยิงขาของเขาจนทำให้เขาต้องวิ่งหลบกันเลย ผมที่มาพร้อมกับความบ้าจึงวิ่งเข้าชาร์จ และผมก็ได้ส่งลูกกระสุนทอก้อนเข้าไป แต่ชื่อคนที่สังหารนั้นไม่ใช่ชื่อผม และเขาก็ได้ตายแบบน่าอนาถ ซึ่งนั่นก็ทำให้ผมโกรธมาก และผมก็ได้ทำการยืนมองศพเขาอยู่อย่างนั้น และในขณะที่ผมกำลังยืนมองศพเขา ก็ได้มีเสียงเท้าชายปริศนาคนหนึ่งมาจากข้างหลัง และผมก็ได้แปลงร่างเป็นพุ่มหญ้าไปยิงเขาอยู่หลังไอวอล และเขาก็ได้ตายไปในที่สุดจนทำให้ศัตรูในตอนนี้เหลือแค่ผมและอีกหนึ่งคน และในขณะที่ผมกำลังตามหาเขาอยู่ ก็ได้มีลูกกระสุนปริศนาพุ่งมายิงใส่ผมจนทำให้ผมนั้นไม่ทันตั้งตัวและตั้งไอวอลไป แล้วก็ได้ส่งลูกกระสุนทอก้อนลูกสุดท้ายไปให้เขา และเขาก็ได้ส่งลูกมะนาวมาให้ผม ซึ่งเขาน่าจะโกรธผมมาก และผมก็ได้ยินเสียงระเบิด ผมจึงหยิบระเบิดขึ้นมา และได้ทำการส่งให้เขา และเขาก็สวนกลับมาให้ผมถึงสองลูก และลูกที่สองลูกที่สามก็ตามมา ซึ่งผมนั้นก็ไม่ทันตั้งตัว และทำให้ตั้งไอวอลไปหลายลูกมาก ซึ่งเขาก็ปามาไม่หยุดจนทำให้ผมนั้นไม่ได้พันยาเลยทีเดียวเชียว ผมจึงวิ่งไปหลบหลังต้นไม้ และผมก็ได้ทำการพันยารอเขา แล้วก็ดูเหมือนว่าเขานั้นจะไม่ยอมแพ้ จึงได้ส่งลูกระเบิดมาอีกหนึ่งลูก แต่อย่างดีที่ผมนั้นตั้งไอวอลไว้ได้ทัน ผมจึงวิ่งมารอเขา และได้ทำการตั้งกับระเบิดโง่ๆหนึ่งอัน แต่ผมก็ไม่รู้ว่าตั้งไว้ทำไม และผม ก็ได้ทำการวิ่งเข้าชาร์จเขา และเขานั้นก็ดูเหมือนว่าจะรู้ตัวตอนนั้นผมกำลังจะเข้าชาร์จ ผมจึงวิ่งหลอกไปหนึ่งที และวิ่งออกมายิงเขา และสิ่งที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้น ซึ่งนั่นก็คือผมตายครับ และในที่สุด ผมก็ได้ทำการขึ้น rank Elite Heroic เป็นที่เรียบร้อย ซึ่งบอกเลยว่าโคตรยาก และใครที่อยากจะขึ้นก็ขอให้ทุกคนโชคดีแล้วกันนะครับ